สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆที่มีรถกระบะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบหรือว่าคอกนะครับ พูดคุยถึงวิธีการที่จะหางาน วิ่งนะฮะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่มีรถกระบะตู้ทึบหรือว่ารถคอกอยู่นะครับ ก็ น่าจะประสบปัญหาที่ว่าไม่มีงานวิ่งนะครับ แล้วก็ งานน้อยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย ใน Facebook เนี่ยนะครับ หรือในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย มันมีกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มหางานอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ทีนี้ เราจะทำยังไงนะครับ ให้งานเนี่ย มันมาโผล่ที่หน้าฟีดเราบ่อยๆ นะครับ วิธีการของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ วิธีการแบบง่ายๆเลยครับ โดยใช้ เรียกได้ว่าอัลกอริทึมนะครับของ Facebook ให้เป็นประโยชน์ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้ Facebook ที่ไม่เคยได้เล่นนะครับ หรือว่า Facebook ใหม่เลยนะ ที่ไม่มีเพื่อนนะครับ ที่เป็น Facebook ที่แบบ Facebook เปล่าๆ ที่ผมสมัครไว้เล่นเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะมา ใส่รูปโปรไฟล์ตัวเองเอาไว้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ กดเข้าร่วมกลุ่ม หรือว่ากดไลค์เพจต่างๆ ที่มีการ รับรถร่วมขนส่ง ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกเราคงต้องค้นหาก่อนนะครับ อาจจะต้องหาคำว่ารถกระบะตู้ทึบหางาน หรือว่ารถคอกหางานอะไรพวกนี้นะครับ พอเราหาแล้วเนี่ย เราก็กดเข้ากลุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เข้ากลุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ผมค้นหา ฉะนั้น Facebook อันเนี้ย ของผมเนี่ย ก็จะไม่มี เนื้อหาอื่นๆเลย คือจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับรถกระบะหางานล้วนๆเลย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ใช้ Facebook ส่วนตัวในการที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มพวกนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยงานมันจะถูกปิดกั้นไปบ้าง เพราะว่าความสนใจของเราอะ เราไม่ได้สนใจแต่งานรถกระบะอย่างเดียว ถูกไหมครับ บางคนก็ชอบฟุตบอล ชอบดนตรี ชอบนักกีฬานะครับ ชอบเกม ชอบเพลงต่างๆเนี่ย หรือว่า เพื่อนใน Facebook เราเนี่ย บางคนอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันคนอย่างเงี้ย บางครั้งหน้าฟีดเราเนี่ย สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คืองาน มันก็อาจจะไม่เห็นหรือว่าอาจจะเห็นน้อยลงไปนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราใช้ Facebook นะครับ ที่มีแต่งานล้วนๆเลย นะครับ งานกระบะเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับ สามารถเข้ามาดูงานได้ทุกวัน แล้วก็ สามารถที่จะกรองงาน แล้วก็คัดงานได้ว่าเราอยากจะวิ่งงานลักษณะไหน พื้นที่ไหนนะครับ เนี่ยผมก็เข้าร่วมกลุ่มไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็เวลามีเพจแนะนำมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีกลุ่มแนะนำมา ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถร่วมอย่างเงี้ย ผมจะไลค์ไว้ก่อนเลย นะครับ กระบะตู้ทึบ กระบะคอกหางานรับจ้างทั่วไป อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้จะเป็นของเพจของเขาเอง เอาออกนะครับ เนี่ยครับ รับงานขนย้าย นะครับ เนี่ยพวกโลจิสติกอะไรพวกเนี้ย หรือว่าหจก.เนี่ย ก็จะเป็น พวกกลุ่มงาน ของรถกระบะ นะครับผม แต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราไลค์ไปแล้ว เราไปดูแล้วมันไม่ใช่เนี่ย แล้วก็ unlike หรือว่าเข้ากลุ่มไปแล้ว เรารู้สึกว่ามัน ไม่ใช่กลุ่มที่เราต้องการ แล้วกดออกได้ เนี่ยครับ มาดูฟีดแรกของผมเนี่ยก็ บริษัทนี้นะครับ OM Packing Solution นะครับ รับ รถร่วมวิ่งกล่อง วิ่งงานกล่องกระดาษนะครับ ต้องการกระบะคอกนะจำนวนมากเลยนะครับ วิ่งส่งกรุงเทพปริมณฑลใกล้เคียงนะครับ มีการันตีให้2เที่ยวต่อวันด้วยนะครับ ค่าเที่ยวดี มีค่าเด็กรถให้ คือเราต้องหาเด็กรถมานะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็เขาจะมีค่าเด็กรถให้ต่างหาก บริษัทตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ มีเบอร์โทรบอกหมดเลยนะครับ โทรไปถามได้ ส่วนใหญ่งานพวกนี้ต้องเน้นโทรนะครับ เราจะได้รายละเอียดที่ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ ก็ในคอมเมนต์ก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะครับ มาถามอะไรมากมายนะครับ แต่เอาชัวร์เนี่ยเรา โทรเลย อันนี้บริษัท PT ก้าวหน้านะครับ บริษัทนี้ผมเคยวิ่งตอนที่ผมวิ่ง kerry เมื่อปีที่แล้วนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ ได้เงินสดทุกวันด้วยนะครับ เนี่ยเขาจะมี คนนี้นะครับ มาไลฟ์สดทุกวันเลยนะครับ ก็ เข้าไปกดดูได้นะครับ สอบถามผ่านหน้าไลฟ์สดได้เลยนะครับผม มีงานยัน18ล้อครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถใหญ่รถบรรทุกเนี่ย10ล้อ18ล้อก็ไปถามได้เลยนะครับผม อย่างเงี้ย อันนี้ผมเข้ากลุ่มมาเป็นกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมจะหาพวกตกแต่งช่วงล่างนิดนึงนะครับ เสริมบรรทุกอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าไปด้วย นะครับ ก็จะมีขายรถบ้างนะครับ ไอ้กลุ่มพวกนี้ถ้าเราดูแล้วมันไม่ใช่เนี่ยเรากดออกไปก็ได้นะฮะ เนี่ยแค่มี lazada ออกมาด้วยนะครับ เนี่ย lazada ก็รับนะครับ รับรถวิ่งงานนะครับ กระบะตู้ทึบนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ย หางาน Lazada Express เนี่ยนะครับ ค้นหาใน YouTube ได้เลยนะ ขออภัย ค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับ เพื่อนๆแชทไปหาเขาเลย ถ้าเกิดใครสนใจงานนะ งานวิ่งพัสดุ lazada เนี่ย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตอบนะครับ จะมีวิธีการสมัครเข้าไป มีลิงก์ให้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ก็จะมี งานต่างๆ อันนี้มันเหมือนจะเป็นประกัน ไม่เกี่ยว แล้วก็ไถผ่านไป นะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ MM New Transport นะครับ ก็ อันนี้เขารับพนักงานส่งรถส่งสินค้านะครับ ก็คือต้องขับรถบริษัทนะฮะก็จะได้500 บาท มีเบี้ยขยัน มีค่าโทรศัพท์ ส่งที่หลังโลตัสอยุธยานะครับบางปะหัน2คน เสนา1คนนะครับ นี่ก็ PT ก้าวหน้านะครับกำลังไลฟ์อยู่ อันนี้บริษัท KDR Transport นะครับ ก็ รับ พนักงานขับรถ6ล้อนะครับ นี่ครับ กดเข้าดูรายละเอียดเลย นี่ครับ ตามนี้เลย ฐานเงินเดือนนะครับ บวกค่าเที่ยวประมาณ 25,000 6ล้อนะครับ ผู้ช่วยให้วันละ350 บาท น้ำมันบริษัท รถบริษัท มีลิฟต์ท้ายรถให้ ทำงาน6วันหยุด1วัน นำรถกลับที่พักได้นะครับ จะแจ้งรายละเอียดมา แล้วก็สนใจก็โทรไปหรือสแกนนะครับ QR code ไปได้นะครับ นี่ก็ lazada นะครับผม อันนี้รับพนักงานขับรถ6ล้อจัมโบ้นะครับ ก็จะเป็นรถบรรทุกเล็กนั่นเอง ฐานเงินเดือนนะครับ บวกค่าคอมนะครับ ก็เดือนประมาณ 16,000 ถึง 18,000 ผู้ช่วยวันละ350 น้ำมันบริษัทนำรถกลับบ้านได้ นี่ครับ อันนี้ก็รับบริษัท DD Logistics นะครับ รับกระบะตู้ทึบตอนเดียวแคปจำนวน10คัน วิ่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นงานกม.19 ส่งตามบ้านนะครับ ก็ส่งประมาณ10จุดประมาณผมว่านะ 10-15 จุดไม่เกินนี้หรอก เพราะชิ้นมันใหญ่ งานนี้เครดิต30วันนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ เนี่ย พวกที่แชร์มาซีซัวพวกนี้นะครับ บางทีผมก็ report ไปไม่ก็ ออกจากกลุ่มไปเลยนะครับ อันนี้ผมซ่อนไว้ก่อน นะครับ อันนี้ KDR Transport นะครับ อันนี้ก็มีการอบรมนะฮะ นี่ครับ บางคนก็มาโพสต์หารถนะครับ หารถตู้ทึบตอนเดียว 2.1 เมตรนะครับ ย้ายจากลาดพร้าว 101 ไปที่โคราชอำเภอบัวใหญ่นะครับ ขอราคาเนาะ ก็ ถ้าเราเห็นเร็วนะ เขาโพสต์แบบนาที 2 นาทีเนี่ย แชทส่วนตัวไปเลย แต่อย่างเงี้ย 2 วันแล้วนะครับ ยังไงก็เขาน่าได้รถแล้วแหละนะฮะ ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วกัน ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ขายของนะครับ มีอะไรอีก lazada อันนี้รถหางาน นี่ครับ มาแล้วนะครับ เปิดสายงานใหม่ รถกระบะตู้ทึบ 2.1 เมตร หรือว่า 1.8 นะครับ แต่เป็นตอนเดียว ส่งพัสดุตามบ้านเข้างาน 7 โมงตรง กระจายเสร็จกลับบ้านได้เลย รถร่วมได้เงินเดือน 22,000 บาทนะครับ น้ำมันบริษัทเบิกทุกวัน ไม่รวมเงินเดือนนะฮะก็จะมีโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับไว้ต่อลูกค้า มีทำงาน6วันต่อสัปดาห์หยุดอาทิตย์ละวัน ก็โทรไปถามได้นะครับ อันนี้เขาจะแจ้ง พื้นที่นะครับว่าที่ไหนครับ อันนี้จะเป็นต่างจังหวัดเนาะ แก่งหางแมวกับห้วยโป่งนะครับสองจุดนะครับที่รับ อันนี้ขายรถ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับ เปิดสมัครรถรั่วอันนี้นิ่มเอ็กเพรสนะครับ ก็ กระจาย 40-50 จุด ส่งพัสดุตามบ้านนั่นเอง อันนี้ไม่ผ่านซับด้วยน่าสนใจมากครับ ถ้าใครหางานอยู่นะครับ แถวแถวลาดกระบังนะครับ ลาดกระบัง ซอยพัฒนาชนบท 3ลองโทรไปดูก็ได้ครับ แต่อันนี้โพสต์มา6วันแล้วไม่รู้ได้รถแล้วหรือยังครับ ลองดูก็ได้นะครับผม อันนี้ก็หางานนะครับ นี่คือ หารถไปรับสุนัขนะครับ หมาตัวใหญ่นะครับ วังทองพิษณุโลกไปอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อันนี้เขาต้องรถอยู่แถวพิษณุโลกนะครับ ตีรถขึ้นไปไม่น่าคุ้ม อันนี้อะไรเอ่ย รถร่วมแฟลตนะครับ เนี่ยก็รับ แต่เขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดเลยนะ ลองโทรไปถามดูก็ได้ว่า เงินได้ยังไงนะครับ ส่งพื้นที่ไหนวันละกี่จุดวันละกี่ชิ้นนะครับ ก็ลองโทรไปดู อันนี้6ล้อตู้ทึบนะครับ มีงานต้องการ10คัน คลังสินค้ากิ่งแก้วนะครับ ส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าผ้าอ้อมเด็ก นะครับ ก็จะมีการบอกว่าสำรองน้ำมันให้คนขับได้ แต่ไม่มี ถ้าคนขับไม่มีนะ แต่ว่ามีการหักเงิน 3% จากเงินการสำรองน้ำมันนะครับ วิ่งวันที่ 1-15 วางบิล 16 เงินออก 27 วิ่ง 21-30 วางบิลวันที่ 1 เงินออก 12 หักหน้าที่จ่าย 1% อันนี้เป็น6ล้อนะ 6ล้อตู้ทึบ มีไหนอีก นี่ก็เปิดรับนะครับ รถกระบะตู้ทึบ นะครับผม นี่อ่ะเขาแจ้งมาเลยว่า รับพื้นที่ไหน ตู้ทึบได้ทั้งแคปทั้งตอนเดียวด้วยนะ ถ้าใครมีรถแคปเนี่ยก็ผมว่าต้องดูเป็นงานพัสดุตามบ้านนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้างานขนส่งเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับรถแคป เพราะเขาต้องการพื้นที่ในการขนของ นี่ครับ เป็นงานเสริม มีวิ่งทุกวันไม่มีเครดิต เงินออกทุกวันอังคารก็คืออาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ ต้องการปทุม3คัน ปากเกร็ด2คัน ลาดพร้าว2คัน มาบตาพุธ2คัน บ้านโพ2คัน บึงคอไห2คัน บางพลัด2คัน 2พี่น้อง2คัน แก่งคอย1คัน ท่าใหม่1คันนะครับ ก็โทรไปได้ ลองดูครับ นี่ครับ ก็วิธีหางานก็ประมาณนี้ครับคือ ฉะนั้นหน้าฟีด Facebook เราเนี่ยก็จะมีแต่งานขึ้นมาล้วนๆเลย นะอาจจะมีไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องบ้างครับบางอันที่ไม่สนใจก็บล็อกไปบ้างออกจากกลุ่มไปบ้างก็ได้ นะครับ อันเนี้ยกระจายสินค้าตามบ้านขอเป็น4ล้อตู้ทึบตอนเดียวแคปได้นะครับ อำเภอปลวกแดง12คัน น่าจะระยองนะปลวกแดงจำไม่ผิด36ชิ้น 1,250 นะครับนี่ครับใครอยู่แถวนั้นไปเลยครับผมว่าคุ้มนะ ก็ถือว่ารายได้ดีอยู่นะเนี่ย เกิน36ชิ้นได้ชิ้นละ10บาทด้วยนะครับ คือขั้นต่ำ36ชิ้นเนี่ย ถ้าใครส่งซินเซียนั้นเนี่ย36ชิ้นนี่ผมว่า2ชั่วโมงก็จบนะครับ2อันไม่เกิน3ชั่วโมงจบ ที่เหลือก็วิ่งเพิ่มเอาได้ชิ้นละ10บาท วิ่งอีกสัก50ชิ้นก็ได้อีก500แล้ว นะครับหรือจะวิ่งอีกเท่านึง36ชิ้นก็ได้อีก360ก็ได้ 1,500 1,600 แล้วนะครับ นี่ครับลองโทรไปดูได้ เยอะเลยนะฮะน่าจะรับหลายคัน ครับลองดูครับเพื่อนๆใครที่มีรถกระบะตู้ทึบอยู่แล้วก็ ไม่มีงานวิ่งนะครับหรือว่าจอดอยู่นะครับ ลองใช้วิธีผมดูนะครับ Facebook สมัครไม่ยากครับแล้วก็ค้นหาเลยครับว่า หางานขนส่งกระบะตู้ทึบนะครับหรือว่าไปอยู่ในงานคอกบ้างก็ได้นะฮะ นะครับ ไลค์เพจ ไปเยอะๆเข้ากลุ่มไปเยอะๆ กลุ่มไหนที่ไม่ใช่ก็กดออกนะครับ เนี่ยครับมาเรื่อยๆเลย นะครับลองดูครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้งานทำกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรก็ คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์แล้วกัน นะครับผมก็ จะพยายามช่วยดูงานให้นะครับเพื่อนๆโอเคครับสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ